อืมคือเป็นจั่งซี้บ่ คือบ่ค่อยแจ้ง สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกคือเก่ากับเช้าวันหวยออกนะคะ เช้ามื้อหวยออกพ้อกันกับแอดเซียนน้อยพารวยนะคะ บนตัวเดียว บนตัวเดียวสามสูตรชนนะคะ ทุกคนก็คือสิรอสิทาเนาะแต่ว่าแอดได้ลงไปตั้งแต่ตองวดแล้วเนาะป่านนี้คือสิลืมไปแล้วเนาะบางคนก็ยังถามหาคือเก่าแหมค่ะ ถามหาโอ้ยถ้า อ่าตัวเลข อ่า สายด่วนมื้อหวยออกว่าซั่นเพิ่นว่า แต่งวดนี้เพิ่นมาก่อนค่ะ เพิ่นมาก่อนเพิ่นให้มาเร็วนะคะ เจ้าของตัวเลขนี่ละนี่นี่นี่จักงวดแล้วนี่เพิ่นเข้ามาตลอดนี่ ก็คืองวดล่าสุดเพิ่นให้มาห้าสองสอง นะคะห้าสองสองนี่ แตกบนแตกล่างนะคะ แตกบนแตกล่างเนี่ย นี่เนาะค่ะเพิ่นให้มาจั่งซี้ไหมค่ะสองตัว สามตัวมาสองตัวไหมค่ะห้าสองสองนี่สองสองนี่ยังไปออกล่าง ชุดสามตัวนี่ก็ยังออกเป็นตัวโตดเนาะค่ะ สามตัวแตกเนาะ มาแล้วก็บ่รอช้าเข้าไปเบิ่งสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้เห็นคลิปนะคะบ่ทันได้เห็นคลิปนี้ที่แอดลงไปตั้งแต่ต่องวดเนาะ ก็น่าจะทันกันอยู่ดอกเนาะ ผู้เขามาที่หลังผู้ผู้รอผู้เขามารุ่นว่าซั่นต่อไป งวดนี้เพิ่นให้มาจังซี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ให้มา สามตัวมาสองตัวจะเป็นสี่หกหรือหกห้าบาทนี่ ซอยกันพิจารณาเบิงเนาะค่ะซอยกันเด้อ สี่หก ห้าเพิ่นให้มาจั่งซี่ไหมค่ะ สี่หกห้า ขอบคุณค่ะว่าซั่น ค่ะ เอาไปตัดเบิงเนาะค่ะไปตัดเบิงครึ่งงวดบางหันล่ะเห็นบ่เขาฮอดบนฮอดล่างงวดนี้หกห้าก็รู้สึกว่าจะมาแรงอยู่เด้อเขา มาแห้งคักเติบอยู่แต่สี่หกนี่บ่แห้งปานใดเนาะให้ตัดเป็นสองหางเนาะค่ะสี่หกห้านี่ ตัดสี่หกหรือว่า หกห้านะคะหกห้า ลองมึงอีกจักงวดเนาะค่ะลองมึง เบิ่งน้ำเพลินอีกนะจักงวด ปาด เอฟ ซี ทางฝั่งลาวบ่สบายดีจ้าว่าซั่นค่ะสบายดีค่ะ สุขๆมันๆน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อ สำหรับชุด บนตัวเดียวสามสูตรชนนะคะงวดนี้บ่ชนจักโตค่ะ งวดที่แล้วยังว่าชนสองเนาะชนสองมาสองตัว งวดนี้ ต่างคนต่างมาเลยก็ได้มาสี่หกห้านะคะสี่หกห้าตัดเล่นสี่หกหรือหกห้านะคะนี่ละได้ซ้ำนี่ละเฮือสิแตกสามโตคุณกระบ่จักเนาะก็เอาไว้น้ำจักน้อยในเด้อค่ะชุดเอาไว้สามตัวนี่สี่หกห้านี่ ตรงโต๊ดเนาะเอาไว้น้ำแน่จัดไว้น้ำแน่เนาะค่ะ แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นไหมานี่บ่ทันได้หลุดจากงวดเนาะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดแล้ว บาทนี้เมื่อนี้ แอดมีแนวทางของ ตะกอนจะเป็นกลุ่มเจอุนะคะ เจอุผ้าแห้งตัวเลขเพิ่นกับเข้ามาหลายงวดแล้วเด้ค่ะ เข้ามาหลายงวดแล้วงวดนี้เพิ่นให้มาอีกนะคะ ติดหาอีกคือเก่าเนาะงวดว่างหันเพิ่นออกตรงๆเด้ค่ะเพิ่นให้ห้าสองมีสี่หางคือเก่านะคะสี่หางให้วิ่งที่ห้า ไปซื้อก่อนจ้าว่าซั่น <laughs> ไปค่ะล่องไปหาเบิงเด้อค่ะลอตเตอรี่เด้อ อ้าวบาทนี้ ของกลุ่มเจอุนะคะของกลุ่มเจอุมือนี่ให้มา สี่หางนะคะ เป็นสายด่วนอีกคือเก่าสายด่วนสดๆร้อนๆนะคะ สี่หาง เด่นที่ห้าอีกเช่นเคยนะคะ สายเจอุเด้อค่ะนี่ เลขหลังกองลืมบอกตัวละเป็นเลขหลังกองนะคะ นี่ เริ่มเข้ามาหลายงวดแล้วละงวดบางหันเพิ่นก็เข้าตรงๆคือหาสองนะคะหลังกอง งวดวันที่สิบหกธค หกแปด ไหมาที ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสาม ก็เป็นเลขดังแท้ค่ะ ห้าห้าห้าหก ค่ะ เน้นตัวเดียวนะคะกันพร้อมนะคะกัน กันหางเดียวคือ นี่นะคะ มีตัวกันด้วยวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมาสี่หางเท่านั้นนะ นี่คือ เป็นเลขสายเจ เจอูหลังกองนะคะ นี่ตะกี้ตะกอนก็ว่ามันได้น้ำเพลินคักอยู่ดอกเลขชุดนี่สายนี่นะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยมาโดนแล้วงวดบางหันเพิ่นปล่อยอยู่ในกลุ่มเพิ่นอยู่ แต่แอดบ่ได้เอามาลงเนาะอยู่ในสายเดียวกันนี่ล่ะ งวดนี้เพิ่นให้กันหางเดียวแล้วก็งวดนี้ให้เด่นตัวเดียวเด้อค่ะ ฟันตัวเดียวเลยนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าเฝ้าไปใส่ มันอาจจะพลาดช็อตเด็ดได้ค่ะนี่แหละช็อตเด็ดของ สี่หางมหัศจรรย์นะคะ สี่หางมหัศจรรย์งวดนี้ให้มาห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าห้าหกฟันที่ห้าหกตัวเดียว สิหาได้บ่บาทนี้ คือคักคือแน่แท้ตัวเลขก็ได้บางคนแอดเพิ่นว่า เพิ่นบอกแอดว่าโอ้ย ซื้อบ่ได้แล้วห้าหกว่าซั่น ห้าหกบอกค่ะว่าซั่นแม่นค่ะสิซื้อได้บ่น้อบาทนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปหาก่อนเด้อว่าซั่น <laughs> แน่น แน่นไปหมด อาจารย์แม่นไปหมดอ้าว ต่างคนก็ต่างมั่นใจของเจ้าของเนาะค่ะแต่ละอาจารย์ก็สั่นก็บ่มาปล่อยมาแบ่งปันดอก ต่างคนก็ต่างมั่นใจ ของตัวเองเนาะค่ะ สบายดีจ้าไปซื้อก่อนจ้าทักทายจ้า โอ้ย แอดก็อยากฮู้คือกันล่ะว่ามันสิออกตัวใดเนาะคันมีเท่าไรก็สิทุ่มหมด สูตรตักพุ่นล่ะคันฮู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะ ว่าเพื่อนว่าตัวเลขชุดนี้ก็ สวยอยู่ดิค่ะ สายด่วนเช้ามื้อหวยออกก็ได้เนาะ สายด่วนเช้าวันหวยออกให้สี่หกห้าเด้อค่ะ สี่หกห้าสามตัวมาสองตัว จะมาตัวใดเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้ อยู่ในชุดสามตัวนี่ล่ะเฮาตัดเลนเอานะคะ แต่ว่านี่ หลังกองก็มาตรงกันเนาะค่ะตรงกันอยู่เนี่ยตัวนี้ ตรงกันหางเดียวนะแคปหน้าจอค่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ซอยกันเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ คล้ายๆว่าวิวหน่อยไหมคะวิวหน่อยสงสัย เพิ่นบ่บ่เปิดปานใดเปิดการมองเห็นน่ะ เนาะ ปกติแล้วลงคลิปมันต้องไปแล้วแลนจวดๆแม่นบ่อันนี้สองสามมื้อก็วิวจังค่อยขึ้น เทื่อละเลขหลักพันหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมนี่ล่ะซอยกันกดไลค์กดแชร์นะคะผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม คันบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามไว้หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เอาบัดนี้มีอันนี้บัดนี้ อาจารย์สำราญงวดนี้เพิ่นบอกว่า เดือนนี้เพิ่นมักสิแตกสามตัวนะคะชอบแตกสามตัวผี ผีกระบกมาให้เพิ่นหลายงวดแล้วนะคะ เขามาหลายงวดแล้วงวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อค่ะตัวเดียวนี่ฟันตัวเดียวนี่ หนึ่งสี่หกอย่าลืมตัดเหรียญมาสั่นมึงเนี่ย ป๊าดคืองามแต่เลขชุดนี้ก็ได้เนาะ เป็นไปได้เนาะเด่นที่สามนะคะเด่นที่สามอาจารย์สำราญนี่ ชุดสามตัวพีกระบอกให้หนึ่งสี่หกเพิ่นเข้ามาสามตัวสองงวดแล้วดิค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วงวดนี้ อาจจะเป็นงวดที่สามอาจจะแตกนะสี่หกนี่อย่าลืมหันหัวเป็น เก้าสี่น้ำสี่เก้าน้ำเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะกันไว้พร้อมนะคะ เพิ่นบอกว่าคันถือแล้วก็อย่าลืมโทรศัพท์มาเบอร์นี้นะเด้อว่าสั่นเพิ่นกำลังติด หลอดไฟใส่วัดเนาะ ติดหลอดไฟเพราะว่าตอนนี้ไฟอยู่ในวัดบ่มี แล้วว่าคันได้โชคได้ลาภนำกะ ซอยทำบุญซื้อหลอดฟืนหลอดไฟแน่ว่าซั่นเอาลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองเบิ่งหาเทียมันถือของอันนี้แคปหน้าจอในเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ บัดนี้พี่สีอีกบัดนี้งวดงวดวังหันรุดเนาะค่ะงวดวังหันรุดงวดนี้เพิ่นให้มา บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะ ล่างให้หนึ่งเก้าเม็ดเดียวข้างบนให้สามห้าเม็ดเดียวนะคะเด่นที่ห้างวดนี้นะคะตรงกันกับหลายสำนักอยู่เพราะว่าเด่นหานี่มีเกือบแทบทุกสำนักนะคะ สิมาหรือบ่มาก็บ่ฮู้เนาะหางวดนี้นะคะ เอาบัดนี้พอดีฟันแม่นบัดนี้ถ้าบ่ติดตัวนี้ห้ามลงทุนนะคะตัววงแดงจึงครึ่งนี่ละ เพิ่นบอกว่า อย่าลืมเด้อให้ติดตัวนี้งวดนี้นะคะ ให้ติดที่เจ็ดนี่สิเป็นเจ็ดหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้หนักหนัก ฟันหนักหนักคือเจ็ดห้าเม็ดเดียวนะคะเพิ่นไปเอามาแล้วสิบใบ ลอตเตอรี่เพิ่นได้มาหามาได้สิบใบ หลังจากได้ลอตเตอรี่มาแล้วก็ฝันดีดีเพิ่นว่ามันสิออกอยู่ดอกว่าซั่นเป็นตะเลขถือกอยู่ ซื้อขออ่าได้ลอตเตอรี่มาแล้วแล้วมาฝันดีคักว่าซั่น ค่ะ เอาอันนี้สำหรับแนวทางของพอดีเด้อค่ะ อาจารย์น้องปือก็ไม่ธรรมดานะคะงวดนี้โอ้ยไปตรงกับเลข เด่นเลขดังอีกแล้วอาจารย์หนองปือฟันล่างเม็ดเดียวนะคะ ฟันล่างเม็ดเดียวเม็ดเดียวหกห้านะคะอันนี้คือตกกันเด้อค่ะ กันห้าสี่ กันห้าสี่เด่นหกห้า วิ่งสี่กับห้าค่ะ ส่วนข้างบนนี่ฟันตัวเดียวโคโลเลย หนึ่งสองเก้าแล้วก็ตัดเล่นสองเก้านะคะไปหาจัดไว้นะเด้อขันผู้ใดหาใดเนาะวิ่งเก้าตัวเดียวข้างบนนะคะวิ่งเก้าตัวเดียวข้างบนอาจารย์หนองปือหาจับเอาก็ได้เพราะว่า จับคู่เพิ่นนี่อาจจะจับยากเนาะค่ะจับยากแต่ว่าตัววิ่งเพิ่นนี่ แม่นนะคะ วิ่งเก้าบนตัวเดียวนะคะของอาจารย์หนองปือ ฝาก เอฟ ซี ไว้นำเด้อฝากพิจารณาเนี่ยค่ะ เด่นล่างตัวเดียวอันนี้ก็เด่นล่างตัวเดียวอีกอาจารย์นี่ค่ะ เจ็ดเม็ดเดียวอีกแล้วนี่ป้าดเจ็ดมาชนกันหลายสำนักแล้วดิค่ะ สิเป็นเจ็ดหยังเนาะเจ็ดศูนย์บ่ เจ็ดศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดสองก็ว่าไปเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของเซียนหน่อยผ้าด้วยเด้อค่ะ งวดนี้ให้รูดที่ศูนย์กับ ห้านะคะศูนย์กับห้าหลักหน่วยคือ ศูนย์ ศูนย์หกสองเก้าสามให้ติดชุดนี้นะคะ หรือผู้ใดเสียไปจับเวียนเสืองสี่เด้อค่ะศูนย์หกสองแล้วก็สองเก้าสามนะคะ เพราะว่าเขาบ่อยดิแบบนี้ เขาดูดู เขาชุดสามตัวอยู่ในหลักหน่วยนี่ หลักหน่วยห้าตัวนี่ มักมาน้ำกันสามตัวนะคะ บาทนี่ติดศูนย์นี่มีศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์สามแต่แอดฟันให้ศูนย์สองกับศูนย์สาม เอาแน่ๆนี่ มาได้เบิดสุโตเด้อนี่ศูนย์หกศูนย์เก้าก็งามแม่ค่ะ ชอบ คือกันหมดแต่ว่าแอดก็เลยตัดสินใจเน้นให้คือศูนย์สองกับศูนย์สาม แต่ติดหานี่ดังหลายงวดนี้ จักสิมาหรือบ่มาเนาะเพราะว่าอาจารย์ใดก็ติดหาหลายของแอดก็ยังมีเนาะห้าศูนย์ห้าหกห้าสอง ห้าเก้าห้าสามนี่ค่ะ ชุดนี้ล่ะคือสิเข้าบนเข้าล่างกับบ่จักเนาะ บาทนี้เด้อค่ะ เอา เว้าแล้วก็ได้ แอดก็ลืมเนาะลืมไปสองตัวล่างนี่เด้อค่ะสองตัวล่าง ชุดเน้นนี่ เข้ามาแล้ว ห้างวดติดเด้อค่ะ ห้างวดติดจะมาแบบนี้เด้อค่ะ แต่ละงวดมาจังสี่ แต่ว่ามันสิสลับกันไปแบบใดเนาะค่ะ งวดนี้ให้มาจังสี่นี่สองสองแปดนะคะ ออกสองสองเนี่ย ออกสองสองบัดนี้งวดนี้เด้อค่ะ งวดนี้ให้มาที่ศูนย์หกห้าค่ะ ให้มาศูนย์หกห้าเพิ่นจับคู่ให้ ชุดเน้นๆคือศูนย์ห้ากับหกห้าค่ะ ศูนย์ห้ากับหกห้าคันออกคือออกตรงๆนะคะ ออกตรงๆ นี่ ชุดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ชุดนี้ ของแอด ของแอดทอนนะคะเพิ่นแบ่งปันแนวทางมากก็ขอบคุณสำหรับ ข้อมูลแนวทางของเพิ่นเนาะ วังหันก็แตกเต็มเต็มงวดนี้ก็ศูนย์ห้ากับหกห้า จัดไว้นะเด้อค่ะ จัดไว้นี่ ศูนย์ห้ากับหกห้าแค่สองหางเท่านั้นนะคะ เป็นล่างเด้อค่ะ ล่าง นี่บัดนี้ผู้ใดมักออกกำลังกายมักแลนมักวิ่งเด้อลุงชัยเพิ่นให้วิ่งสองตัวเดียวนะคะ เด่นที่สองตัวเดียว งวดวังหันเด่นหาฟันหาก็ออกหาสอง งวดนี้เพิ่นให้ฟัน เพิ่นฟันให้คือ สองนะคะ วงกลมให้สอง ตัวเดียวเลยนะคะ จะเป็นสองหยังเนาะ หาใส่เองหาเทียเพิ่นจับให้บ่ถือก็หาจับเองเด้อค่ะ ให้วิ่งสองข้างบนนะคะ ลุงชัยสูตรวิ่งนี่โคตรแม่นอีหลีนะคะ สามตัวรับวงในงวดบังหันให้ถืกตรงตรงนะคะ ถูกตรงตรงสองห้าสองก็มีสี่หางคือเก่าล่ะแต่ว่าเสี้ยนหน่อยบ่ได้จดมาไว้เนาะ แต่ว่ามื้องวดนี้เพิ่นให้มาจั่งซี้เด้อค่ะลงท้ายด้วยหนึ่งหามัดสู่หาง เริ่มจากสองหนึ่งห้าแล้วก็สามหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้านะคะ สองตัวมีหางเดียวค่ะ เพราะว่าลงท้ายด้วยหาเนาะ เป็นเลขข้างบนเด้อค่ะ ชุดสามตัวข้างบนนะคะลองเบิงนะเด้อค่ะลองจัดไปเบิงนะ <coughs> เพิ่นคือถือคักถึงแน่แต่ถูกมาห้าแสนบาทว่าซั่น เด่นบนตัวเดียวนี่บาทนี่เด่นบนตัวเดียวนี่บ่เคยผิดจักเทียเข้ามานี่เรื่อยๆให้ตัวใดออกตัวนั่นไหมคะให้ตัวใดออกตัวนั่นแต่ว่า บ่กำหนดว่าสิอยู่หลักใดตัวนี้ สำหรับเด่นบนเนาะอาจจะอยู่หลักร้อยก็ได้ อาจจะอยู่หลักสิบหรือหน่วยก็ได้ ติดหกด้วยค่ะหกตัวเดียวข้างบนนะคะ หาจับโลดหาจับใส่ถ้าออกหลักสิบกับหลักหน่วยนี่ บ่ไปใส่ถูกค่ะ คันคันไปอยู่หลักร้อยนี่เฮาจังค่อยสิพลาดเด้อค่ะ ถ้าอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยนี่จังได้ก็ถือคันเฮาเอาไปรูดเนาะคันสิบ่ให้พลาดอีหลีก็คือให้ไปวิ่งเอานะคะ ให้วิ่งเอา บ่ผิดหวังดอก ได้ตังค์ว่าซั่นเจ้าของตัวเลขว่า วิ่งหกข้างบนนะคะ หลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ แม่กาฬสินธุ์เด้อค่ะ แม่กาฬสินธุ์ล่างเม็ดเดียว งวดนี้รูดที่หาหลักสิบนะคะ ให้รูดหาหลักสิบงวดก่อนให้รูดสองค่ะรูดสองออกสองสองให้มาสี่หางคือสองศูนย์สองสองสองเจ็ดสองแปดงวดนี้ให้ห้ามาก็คือห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดนะคะ ห้าสี่ห้าเจ็ดสี่หางของเพิ่นนี่ ข้างล่างนะคะ เพิ่นมั่นใจว่าต้องแตกงวดนี้ เพราะว่า ของเพิ่นงวดเข้ามาแล้วหลายงวดแล้ว แต่ว่าแอดเอาให้เบิ่งแค่งวดเดียวเนาะย้อนหลังแค่งวดเดียวนี่ งวดนี้คือ ตัวเลข ตรงๆเลยนะคะ บาทนี้ สำหรับเซียนเนาะค่ะเซียนวิ่งนะคะ เซียนวิ่งพลาดบ่ได้อีหลีคือ เสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะ เสี่ยใหญ่หมื่นล้านให้วิ่งที่หนึ่งบนเด้อค่ะ วิ่งหนึ่งบน จัดออกมาชุดสามตัวคือหนึ่งเก้าสองนะคะ หนึ่งเก้าสองของเพิ่นนี่มักสิออกตัวเด้อค่ะ ให้ไปตัดเล่นหนึ่งเก้าหรือเก้าสองนะคะ ข้างบนเด้อบัดนี้เพิ่นแยกมาให้นะคะข้างล่างให้ที่หาอีกแล้วนะคะ อาจารย์นี่ก็ให้หาอีกแล้วโคตร โคตรเซียนนี่นี่ค่ะ เสี่ยใหญ่หมื่นล้านนี่บ่มีผิด โคตรเซียนสำหรับเลขวิ่งนะคะ วิ่งหาล่างจับคู่ให้ก็คือห้าสองเม็ดเดียวนะคะห้าสองเม็ดเดียวสำหรับเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะวิ่งนี่วิ่งหนึ่งข้างบน วิ่งล่างนี่คือห้านะคะ ปูร้อยเอ็ดนี่ก็บ่ธรรมดาค่ะ เพิ่นฟันให้แล้วเด้อค่ะงวดนี้ฟัน แต่ว่าโค้งสุดท้ายแอดบ่ได้เอามาลงให้เอาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดแรกต่องวดให้มานะคะ ปูร้อยเอ็ดงวดว่างหันเข้าบนเข้าล่าง เข้าสองสองแล้วก็เข้าห้าสองนะคะงวดนี้ให้มา <coughs> โอ้ยเป็นหวัด ให้มาสองหางเน้นๆเลย ปูร้อยเอ็ดนี่ ให้มาสองหางเน้นๆคือ วิ่งหาคือเก่านะคะ วิ่งห้าจับคู่ที่ห้าสองแล้วก็ห้าสามกันสองสามค่ะ กันสองสามค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะเฮ้ยบอกไปว่าหน้าเวลาคือจังหลายเถอะเนาะบาทนี่ยี่สิบนาทีแล้วนมแมวเป่านี่ก็มั่นใจแห้งแห้งงวดนี่ให้มาชุดเดียวคูรู <coughs> งวดว่างหันของเพิ่นเข่าหาสองเด้อค่ะ เพิ่นให้มาเกือบแตกสามตัวคือสามห้าสองซึ่งเลขก็ออกสองห้าสองผิดแต้มเดียวงวดนี้มั่นใจให้มาอีกนะคะให้มาตั้งแต่ต่องวดพุ่นละให้มาเก้าห้าหกแล้วก็สี่หกเก้าชุดตัดบานี้ค่ะ ชุดตัดเล่นคือห้าหกหกหกเก้าแล้วก็สี่หกนะคะ วิ่งตัวเด่นเพิ่นวิ่งคือให้วิ่งหกหนุ่มแมวเป้านะให้วิ่งหกด้วยค่ะ <coughs> เอามานี่ก็เบิดแล้วตัวบาทนี่เนาะตบท้ายด้วยตัวนี้นะคะ สายด่วน สายด่วนวันหวยออก ฟันที่สี่หกห้านะคะ <coughs> สี่หกห้าจ้ารอบผลช่วงบ่ายนะคะ รุ่นกัน สิมาหรือว่ามา แต่ว่าแอดเนี่ยอยากให้ตัดแห้งแห้งตอนนี้นะคะ ตัดชุดสี่หกนะคะสี่หกแล้วก็หกห้าจะได้สองหางเด้อค่ะ ได้ยังสี่นะอ่ะเวลาก็หลายพอสมควรแล้ว แอดก็ขอตัวตัวบาทนี่สำหรับผู้เขามาที่หลังก็สามารถเข้าไปเบื้องย้อนหลังได้เด้อค่ะ ไปเบื้องย้อนหลังก็ได้ อันผู้ใดมาบ่ทันตอนไลฟ์สดตอนนี้นะคะอ่าเจ้าหน่อยก็ขอตัวตัวบาทนี่เฝ้าไปหาจับลอตเตอรี่คือมันเบิดระบุปานนี่สี่หกกับหกห้านะคะ อาจจะเข้าบนเข้าล่างงวดนี้ค่ะอ่าขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ